ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ พ่อแดนแชร์ภาพลิก้าโรร่าถ่ายแบบสุดคิ้ว โพสท่าเก่งมาก น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆสำหรับคู่แฝดน้องลิก้าน้องโรร่าทายาทของแดนวรเวทกับแพตตี้อังสุมาลิน หลังลืมตาดูโลกปุ๊บก็มีเหล่าพี่ป้าน้าอาแห่ติดตาม สมัครเป็น เอฟ ซี กันเพียบ ซึ่งพ่อแดนแม่แพตตี้ก็จะคอยอัปเดตคลิปความน่ารักของสองเบบีให้ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดในเพจ ลิก้าโรร่าได้แชร์ภาพเด็กๆถ่ายแบบด้วยกันเห็นแล้วก็อดแซวไม่ได้ ว่าในขณะที่น้องโรร่าอยู่เอกการแสดง ส่วนพี่ลิก้านั้นก็ยังคงอยู่เอกการสลีปต่อไป เช่นเดียวกับพ่อแดนที่แชร์ภาพดังกล่าวต่อ ก็ได้เขียนแคปชั่นถึงลูกๆด้วยว่า พี่ลิก้าหลับสนิทสิทธิ์พ่อแดน อยากให้ตอนกลางคืนหนูหลับเก่งแบบนี้บ้างจังเลยอะ ผงสมุนไพรอาบน้ำเด็กสารสกัดออร์แกนิก จากสูตรเฉพาะในครอบครัวมากกว่า สามสิบ ปี ให้คุณแม่หมดกังวลเรื่องผดผื่น รอยดำจากยุง ทำให้ผิวสว่างขึ้น เนียนขึ้น สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ